ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เมืองสุไหงโกลก อยู่ชั้น 5 ที่โรงแรมอินเตอร์ทาวเวอร์นะครับอันนี้ห้องของอินเตอร์ทาวเวอร์ ก็ลักษณะเหมือนโรงแรมยะลารามาบ้านเรานะครับ คล้ายๆกันเลย มีอ่าง มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ สุขภัณฑ์มาตรฐาน มีตู้เย็น ทีวี ตัวนี้เป็น Android แล้วนะ มีน้ำให้2ขวดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า ไปเดินเมืองโกลกกัน ผัดไทยก็น่ากินนะครับ โอ้ เจอเซเว่นแล้ว โรตี ธรรมดา2อัน ไม่ต้องโรยน้ำตาล อ๋อ โอเค เดี๋ยวมา <laughs> เดี๋ยวขอเดินนู้นก่อน ขัดหน้านวดหน้า มีร้านนวดมาปวด ก็อย่างที่เห็นนะครับ เรามาเดินตอนเวลาที่เขาเปิดบวช ร้านมันก็จะเงียบๆหน่อย เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาก็ไปเปิดบวชกันตะกี้ตอนที่เดินมาฝั่งนู้นฝั่งซ้ายโรงแรมมีพวกผัดไทย อันนี้ก็น่ากินกับโรตี ผมได้เมนูในดวงใจแล้ว ผมกล่าวว่า คงจะซื้อผัดไทยกินดีกว่า อาหารตามสั่ง ตอนนี้เราก็ได้ ผัดไทยมาแล้วห่อหนึ่ง 45 บาทนะครับห่อธรรมดา ผัดไทยวุ้นเส้น ก็เดินหาของกินกันอีกดีกว่านะ เดินไปเรื่อยๆ อยากได้ขนมจังเลยอ่ะ ตะกี้ไปดู โรตี ปรากฏว่าอาแบบอกว่าขอเปิดบท <laughs> ทุ่มหนึ่งค่อยมา ตอนนี้ก็ 6:30 ก็คง สักพักเลย ก็เดี๋ยวเดินเล่นก่อนนะ โอ้นี่เรามาโผล่เส้นหลักแล้วนี่หว่าเนี่ย เส้นไฟแดง โอ้ร้านอะไรเยอะแยะหมดเลยโอ้มีหมูกระทะด้วยหลาว หมูกระทะโอ้ยลุงอี้มานั่งกินหมูกระทะดีกว่า โอ้หมูกระทะโกลกนะครับ สวยสวยสวยโอเคบาร์บีคิวบุฟเฟ่ ถือว่าน่าสนใจ โอ้เส้นนี้ ก็เอาเรื่องอยู่นะนี่เป็นโรงแรม สถานอนุบาลนะ อุ้ยไกลขี้เกียจเดินแล้ว กรีนวิว หมากแดง หมากแดงเลสเตอร์วอล ห้องอาหาร มู สาเชียงราย โอ้ เดินกลับดีไหมเนี่ยกู ปวดหลังแล้วจ้า เฮ้ยแต่คนโกลกนี่ไม่ฝ่าไฟแดงกันเลยนะ เป็นอะไร อะไรวะ อ้าวไอ้เหี้ย ผมเพิ่งบอกไปเองว่าคนโกลกไม่ฝ่าไฟแดงอ๋อมันไม่ใช่คนโกลก ไอ้ห่ามันฝ่าไปเฉยเลยกี้ โอ้ยปวดหลังเว้ย ไม่มีอะไปทางนู้นดีกว่า ทางเห็นมีไฟอะไรก็ไม่รู้ เนื้อแดงติดมัน
ไก่ทอดมีไหมไก่ทอด
อันนี้เหรอ
อะไรคะ
อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะเนื้อแดงติดมันนี่สูตรธรรมดา
หมดแล้วก็เนื้อไก่
สูตรสมุนไพรค่ะ
เอาอันนี้ชุดหนึ่ง
ใส่ข้าวเหนียวนะคะ
ครับ อันนี้ด้วย แบบไหนเปรี้ยว
ค่ะ เป็นลูกอะไรค่ะเปรี้ยว
อ๋อเป็นลูกแบบเปรี้ยว ครับ สองลูกละกัน
จ้ะ ข้าวเหนียวเปล่าเพิ่มไหมคะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวมีขาวมีดำมีอันชันค่ะข้าวเหนียวนี่สามสีจากที่ร้าน
<laughs> ไม่เอาครับ เอาแค่นี้ครับ
ได้ค่ะ ผักชุดหนึ่ง 40 60 85ค่ะ
85
สแกนได้เลยค่ะ แล้วก็วันนี้จะมีเป็นน้ำพริกกุ้งเสียบแล้วก็น้ำไตปลาแห้งใช่ค่ะน้ำกุ้งเสียบค่ะน้ำไตปลาแห้งค่ะ ไม่เกินสองมันเป็นของสด ไม่อยากแนะนำ เพราะว่าสดแล้วก็อากาศมันร้อนด้วย
85
85
คุณปิ่นทิพย์
ใช่ค่ะ
85 บาท
จ้ะขอบคุณค่ะเอาอะไรจ๊ะ
ขอบคุณครับ อะไรอ่ะ อะไรวะ ไฟกรูส ไฟกรูส อุดมสุขนะ ขายอะไรอ่ะ ขายอะไรวะ เอ้า โจ๊กนี่ก็มี เฮ้ย ซื้อซะเต็มหมดแล้ว สงสัยมาข้างหน้า ต้องขับรถมาแล้วล่ะ หมายถึงต้องเอารถออกมาตะเวนดูว่าร้าน ตรงไหนมันน่ากินบ้าง ที่เห็นก็ตะกี้ก็ นั่นเลยครับหมูกระทะ ที่เราผ่านมา เอ้ยร้านนวดอ่ะ น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะ อ๋อร้านนวดอยู่ตรงนั้นมังนิสนะ เดี๋ยวเรา ถามว่าร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมงดีป่าวะ ไหนๆก็มาแล้วอยากนวด โรย นมอย่างเดียวนมอย่างเดียว แล้วเราก็ไม่ได้ในครอบครองนะโรตี อันละ8 บาทเอง ถูกไหมอ่ะ โอเคไปกลับที่พักกันดีกว่า โอ้เดินชั่วโมงเดินออกตั้งแต่6 โมงมั้ง ก่อน6 โมงเดินมา ก่อนนั้นนะคงต้องซื้อน้ำแข็งกับโซดา โซดาของฉันโคล่า ขอลากมาหน่อยนะ มื้อนี้เราก็ได้มาโอ้หลายอย่างอยู่นะอันนี้รู้สึก85นะชุดไส้กรอกจากร้านไส้กรอก ไส้กรอกอีสานพร้อมหมูปิ้งนะครับ85ผัดไทยวุ้นเส้น45นะ แล้วก็ อันนี้10 10 10 8 8 16 บาทอันนี้16 บาทอันละ8 บาท2อัน อันนี้กูซื้ออะไรมาวะนึกไม่ออก ซื้ออะไรวะ เดี๋ยวกูซื้ออะไรเนี่ย ซื้ออะไรมาวะ ซื้ออะไรอ่ะ อ๋อข้าวเหนียวหมูจากร้านเดียวกันนะครับนี่ไงอันนี้85แล้วก็เมื่อกี้ลงไปซื้อน้ำแข็งกับโซดาเดี๋ยวเราจะมากินกับอันนี้ น้ำ เต้าส่วน เต้าซ่อไส้สังขยา นี่ชุดนี้ก็31 บาท มา เรามากินกันดีกว่า
ตกลงแฟนกันจริง ฉันว่ารถนี่หนักอย่างน้อย2 ตัน นายทำให้
ถ้ามันเคลื่อนได้ฉันก็พาไปได้ จริงๆฉันรู้จักแรปเปอร์คนหนึ่งบ้ามากเลยลองยกตึกไปทั้งตึก ลองทำดู นายทำอย่างนี้มานานแค่ไหนแล้ว ทำอะไรขับรถเหรอ
เปล่าจำน่ะ
ตั้งแต่5 ขวบอะ5 ขวบใช่
แล้วนายอยู่ค่ายคนดูได้ไง อย่างพ่อแม่
มันก็ง่ายถ้าพวกเขาไม่อยู่
ไปไหนล่ะ
ไม่อยู่อะ
แม่ทิ้งฉันไปตอนฉัน5 ขวบ ฉันเข้าใจว่ามันเป็นยังไงถ้าไม่มี พ่อฉันก็
ฉันถามถึงครอบครัวนายเหรอ ใครเชิญนายมาออกตีสิทธิ์เหรอ
โอ้ย พริกเข้าจมูก
เต่าเหยียบโลกสูตร Cool Fresh เพื่อผู้ชาย เย็นสดชื่น มีทั้งแบบแป้งและโรลออน เต่าเหยียบโลก ใครๆก็ใช้
อืม
ใหม่ Dove Amino Body Care ช่วยฟื้นบำรุงผมที่ถูกทำลาย เชื่อมพันธะเส้นผมให้ผมดูแข็งแรงจัดทรงง่าย ใช้ชีวิตให้เต็มที่กับที่สุดแห่งการช่วยบำรุงจาก Dove
เนสเล่เพียวไลฟ์น้ำเปล่าที่ใช่ ต้องไม่ใช่แค่สดชื่น แต่ต้องสะอาดจนรู้สึกได้ถึงคุณภาพ
อร่อยอร่อย
การันตีรสชาติด้วย Superior Taste Award
ได้ได้
รสชาติที่ชอบคุณภาพที่ใช่ดื่มเนสเล่เพียวไลฟ์
อยากกลับไปเริ่มต้นใหม่กับเขาอะแฟนเก่าแต่ยังรักอยู่
รักมากเลยแฟนเก่าคนเนี้ย เวลาต้องผ่านอะไรยากๆอะ ถ้ามีคนอยู่ข้างๆมันโอเคกว่า ตกลงขอเขา return ยังวะ จะได้คอยอยู่ข้างๆคอย support เขาไง
ว่าจะบอกเขาเร็วๆนี้แหละ
จะบอกว่าถ้าตอนกลางคืนไม่สบายหรือว่ามีอะไรอะมาเคาะห้องเรียกผมได้นะ
คิดอะไรกับฉันหรือเปล่าเนี่ย
รักจะตาย My Miracle สตรีมได้ที่แอป Monomax เท่านั้น
เด็กยุคนี้ไม่หยุดอยู่กับที่ เสริมเขาด้วย HiQ S Cool ใช้ทุกก้าวของเขาได้ทำมากกว่าที่คิด ใหม่ไปโรงเรียนกับ HiQ S Cool
กุ้งคู่ช่วยอะไรคุณได้บ้าง กุ้งคู่แก้เคล็ดขัดยอก แก้แมลงสัตว์กัดต่อย แก้อาการคัน เคล็ดขัดยอกแมลงสัตว์กัดต่อย อาการคันนึกถึงน้ำมันตรากุ้งคู่ ชมภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์สุดมันแบบราคาสบายกระเป๋า
เขาเป็นใครสายลับของพวกเรา ก็เหมือนเรา นี่อาจจะเป็นภารกิจสุดท้ายของเรา
เริ่มนับถอยหลังสู่ปรากฏการณ์ใหญ่ได้แล้ว
เสียวฟันอะใช้แป๊บๆก็หมด ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟันสิช่วยลดเสียวฟันได้ดีในราคาที่ไม่แพงหลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบ 6 เดือนเลยนะคะ ช่วยลดเสียวฟันที่แสนประหยัดต้องเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้เม็ดเดียวปากสะอาด พบกับนีรชาสาวบ้างานตัวตึงประจำออฟฟิศที่มีคู่แข่งสักคนคือโอปออดีตเพื่อนสนิทคนนี้
อืม
ตามมาด้วยหมอวริศแฟนเก่าสาย support ที่พร้อมเคียงข้างเธอเสมอ แต่เธอดันมาตกหลุมรักเขามัคควัตร็อกเกอร์หนุ่มจิตอาสา ที่จะมาเปลี่ยนโลกของเธอไปตลอดกาลไปพบกับเรื่องราวที่จะทำให้คุณยิ้มมุมปากในซีรีส์รักจะตาย My Miracle ดูได้แล้ววันนี้ที่แอป Monomax เท่านั้น
Promise อนุมัติทันใจใน1ชั่วโมง Promise อนุมัติทันใจใน1ชั่วโมง Promise อนุมัติทันใจใน1 ชั่วโมง สินเชื่อส่วนบุคคล Promise เคียงข้างคุณทุกก้าวเดิน
เนสกาแฟแจกทองแบบทำถึงรวมกว่า 30 ซองลุ้นรับรางวัลใหญ่ซองทองคำและสร้อยทองรวม 4,000 เส้นแค่1ซองก็มีสิทธิ์ลุ้นส่งเลย ตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์ถึง 31 พฤษภาคม 2568 เยี่ยมทะยานสู่จักรวาลใหม่ ด้วยรถภรรยาที่กลับมา ของไทยโฆษณา